มาเลยมา
กินให้หมดเดี๋ยว
นี่เขาเรียกคนเป็นระเบียบพี่ดำ
ตักอะไรเยอะแยะ
หนูตากผ้าหนูต้องเรียงกันเลยตัวไหน
15 เมษายน
เขาเห่าเขานอน
65 รวมกัน
จริงๆอ่ะไม่ได้นะแบบใส่มั่วๆนี่ไม่ได้นะเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้านะ
กินไปแล้วถ้วยแล้ว ย่างไปแล้วถ้วยนึงแล้ว
ลูกค้าเข้ามาเนี่ยรอข้างนอกใครเข้ามาโดนด่านะตรงนี้จริงใครเดินเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาเชิญข้างนอกค่ะ
โอเค
พอแล้วลงมา
กินย่างหมู
เล่นทำไมล่ะ เปรี้ยวอ่ะทิ้ง
กินอะไร
ปิ้ง
เอ๊ะทำไมไฟยังไม่ขึ้นมาเลย
ไหน
มา
น้ำอย่างเงี้ยลองไม่ร้อยไม่ทันเขาเรียกร้อยไม่ทัน อันนี้ถ้าเราต้องไปต้ม
กินของใคร
เราต้องไปต้มเดี๋ยวพวกเราต้องเพิ่มพลังเดือดเลยไม่ไปพัน
เงี้ยว
มาต้มเนี่ยต้มไปทางนู้นเนี่ย
เอออันนี้แรงจริงยอมรับ
ต้มไปทางนู้นกระทะกระทะ
มามา
มันจะมีต้มมีทอดมีนึ่ง
ตุ๋นต้มนึ่ง ตุ๋นต้มนึ่ง
อุ่นหมุน
อุ่น ตุ๋นต้มนึ่ง
อุ่นหุง
อุ่นตุ๋นหุงต้มนึ่ง
มานี่มานี่ใกล้
อุ่นหุนหุงอุ่นหุง